สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวครับการเคลมของเสียหายกับทางเคอรี่นะครับว่า เคลมยังไงให้ได้เงินคืนนะครับ ก็คือไม่ใช่เคลมยังไงให้ได้เงินเคลมยังไงให้ได้รับการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเขาเรียกว่าช่วงนี้มันฤดูทุเรียนนะครับ ก็คือคุณแม่ของกวางกับป้าทางอยู่ที่สุราษฎร์ที่นครนะครับเขาก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะเก็บ ตัดขายทีไรก็จะส่งมาส่งมานะครับ แล้วทีเนี้ย ปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะโทรส่งทางไปรษณีย์ไทยหรือว่าทางเคอรี่ แต่ทีเนี้ยรอบล่าสุดมันมีปัญหาของไม่มาเขาเรียกว่าของมาถึงแต่ว่าไม่มีการนำจ่าย ทีเนี้ย คือรอบล่าสุดอ่ะเดี๋ยวผมดูไทม์ไลน์ก่อน คือรอบล่าสุดอ่ะส่งมาเมื่อวันที่10นะครับ ก็คือส่งที่นู่นส่งมาเมื่อวันที่10ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตามที่เราก็เอาเลขมาเช็คใช่ปะพอเลขมาเช็คปุ๊บวันที่11อ้าวของมันถึงจตุจักรตอนช่วงบ่ายๆแต่เราก็รู้แหละว่าถ้ามันขึ้นประมาณเนี้ยยังไงโอกาสที่จะมาส่งของมาให้นำจ่ายวันเนี้ยมันจะน้อย แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีโอกาสถ้ามันจังหวะมันได้ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค วันที่12เอ้าวันที่12ก็ยังขึ้นอยู่ที่เดิมอยู่ก็เลยโทรทางเข้าทาง call center ทาง call center ก็บอกว่าอ๋อของมันมีปัญหาครับ มันเขาเรียกว่ามีการยกขึ้นรถผิดนู่นนี่นั่นโอเค ไม่เป็นไรเผื่อวันนี้เดี๋ยวเอาเขาคงเคลียร์เสร็จ ช่วงบ่ายโทรอีกรอบ ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นอีกผ่านไป 11 12 แล้วใช่ไหม วันที่ 13 ตอนเช้า ผมก็โทรเหมือนเดิม โทรเข้า call center ก็ตึ๊บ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 เอาก็ได้คำตอบเหมือนเดิมว่าเออเดี๋ยว จะยืนยันกับพนักงานนะแต่ผมบอกแล้วนะว่าข้างในเป็นผลไม้มันมีโอกาสเกิดความเสียหายได้นะครับ ยังไงเร่งให้หน่อยนะครับโอเค เจ้าหน้าที่ call center ก็บอกเดี๋ยวจะเร่งทางนั้นให้รีบนำจ่าย พอช่วงบ่าย ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังไม่มีการติดต่อมานำส่ง ก็โทรเข้า call center อีกเหมือนเดิมทีเนี้ย ไม่ได้แล้วมันช่วงบ่ายแล้วผมก็เลยโอเค นอกจากผมตามพัสดุผมก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่า ถ้าเกิดความเสียหายนะผมเคลมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าของลูกค้าเป็นผลไม้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผลไม้ถ้าใช้กล่องของทางเคอรี่ก็สามารถทำเรื่องเคลมเข้ามาได้ครับหากเกิดความเสียหายก็สามารถเคลมได้ทั้งหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ทั้งแอปพลิเคชัน โอเค ก็ฝากติดตามวัสดุต่อทีเนี้ยก็ไปหาข้อมูลต่อ ก็เลยไปดูว่ามันอะไรยังไงบ้างก็เลยโหลดแอปพลิเคชันของ เคอรี่มาไว้ในมือถือ ทีนี้ก็เข้าไปเช็คดู เอาเลขวัสดุเข้าไปเช็คดูมันก็จะเห็นไทม์ไลน์ใช่ไหมครับว่าถึงไหนถึงไหนถึงไหน ทีนี้ ก็ไม่มาส่งเพราะก็ดูอ๋อ การจะเคลมขนส่ง ผลไม้หนึ่งอ่ะมันต้องใช้กล่องของเขา ก็ดูอ๋อคุณแม่ใช้กล่องของเขา แต่ที่ผมเคลมได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าคุณแม่ที่เขาส่งของมากับป้าเขาจะชอบถ่ายรูปให้ ถ่ายรูปก่อนส่ง ถ่ายรูปว่าหนักเท่าไหร่ ถ่ายรูปว่าอยู่ในกล่องนี้แล้วแล้วก็ถ่ายเลขพัสดุมาให้ โอเค หลักฐานเรามีครบก็เก็บหลักฐานไว้ก็ยังไม่ได้คิดจะเคลมอะไรหรอกครับ ก็คิดว่าเออวันที่13 วันที่13คงได้แน่ๆแหละอะไรเย็นๆดึกๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปช่วงประมาณ ช่วงนี้ถึง2 ทุ่มเดี๋ยวก่อนถึง15 นาทีจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปผ่านไปวันที่13ไม่มี <laughs> ก็ยังไม่มาส่งวันที่14แต่ว่าพอผมโหลดแอปพลิเคชันมานอกจากผมโทรเข้า call center ผมเช็คเลขพัสดุในแอปพลิเคชันเขาด้วยแล้วก็เป็นการแชทสดนะครับ ก็ไว้เป็นหลักฐานนะครับก็เช็คไปก็ไม่มีอะไรก็มีแต่บอกว่าเดี๋ยวจะนำจ่ายเดี๋ยวจะนำจ่ายพอวันที่14รู้เลยแหละส่งทุเรียนมาวันที่10 10 11 12 13 14 5 วัน วันที่14ตอนเช้าโทรตาม1รอบแล้วก็แชทในแอปเหมือนเดิม ก็ได้คำตอบเดิมแหละเดี๋ยวจะเร่งนำจ่ายแต่ว่าพอวันที่14ในที่เราเช็คมันจะขึ้นเบอร์ เขาเรียกว่าเบอร์โทรเจ้าหน้าที่รถที่มาส่งเราแต่โทรไปก็ไม่มีคนรับ 2-3 รอบ ช่วงบ่ายเหมือนเดิมก็โทรเข้า call center อีกเร่งอีกเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นมาส่งจนประมาณ 2 ทุ่มครับมีเจ้าหน้าที่มาส่งทุเรียนกล่องหนึ่ง กลิ่นมาก่อนเลย <laughs> ก็คือ รู้แล้วแหละมันเสียเพราะว่าไม่ใช่เสียธรรมดานะครับก็คือเปลือกก็คือมันแตกเลยขึ้นเป็นลาแตกเดี๋ยวผมเนี่ยรูปให้ดูอันนี้คือรูปที่เสีย รูปที่เปิดกล่องมาก็เจอสภาพนี้แล้วก็เลยปุ๊บแกะดูโอเคเสียถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้เพื่อที่จะทำการเคลม ทีเนี้ยโอเคเก็บหลักฐานเลยเข้าไปทำการเคลมทีเนี้ยการเคลมนะครับต้องเข้าใจเราสมมติว่าอันนี้กรณีอย่างเงี้ยมันเป็นกรณีที่เราไม่ได้ซื้อขายกันใช่ไหมครับแต่ถ้าการซื้อขายกันเราจะมีแชทไว้เป็นหลักฐานมีสลิปการโอนเงินว่ายอดเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยโอเคผมไปดูว่าต้องใช้อะไรบ้างผมก็เลยต้องสร้างหลักฐานขึ้นมาก็ถามคุณแม่ว่า ทุเรียนเท่าไหร่หนักน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อะไรกิโลผมก็คิดตามราคาตลาดที่ขายปลีกกันณตอนนั้นเลยก็ได้เป็นแชทขึ้นมา ซึ่งแชทเนี้ยบอกตรงๆเลยผมทำเองสองฝั่ง อันนี้เป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่เขาเรียกว่ามันก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่เอาไปประกอบกับอื่นๆที่เรามีนะครับแต่ถ้าเราเป็นการซื้อขายปกติยังไงเราจะมีสรุปยอดนู่นนี่นั่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าพอดีของผมมีทั้งรูปที่คุณแม่ชั่งไว้ให้ดูมีรูปก่อนอยู่ในกล่องก่อนจะปิดอันเนี้ยคุณแม่เขาเป็นคนชอบถ่ายรูปว่านี่นะแม่ส่งไปแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยมีตรงนั้นอะไว้เป็นหลักฐานว่า ผ่านมา4 วันผมก็ทำเรื่องเคลมเข้าไปในระบบผมทำตอนแรกผมทำผ่านคอมพิวเตอร์มันง่ายดีเพราะว่า มันส่งรูปขึ้นไปแต่ว่าสามารถทำในแอปพลิเคชันของ เคอรี่ได้เหมือนกัน ส่งไปปุ๊บมันก็จะมีข้อความเด้งมาว่าได้รับเรื่องแล้วนะอะไรเงี้ย ผ่านไป วันหรือ2 วันนี่แหละผมจำไม่ผิดก็มีข้อความมาว่าการเคลมของคุณอ่ะไม่ได้รับการอนุมัติถ้าอยากทราบเหตุผลให้โทรเข้า call center นี่นะผมก็เลยเอ้าทำไมไม่ได้อนุมัติก็เลยโทรเข้า call center โทรเข้า call center ไปปุ๊บปุ๊บกว่าจะได้คุย ทุกคนก็น่าจะรู้โทรเข้า call center เสียเวลามาก ทุกคนก็น่าจะรู้ทีเนี้ยผมเข้า call center ไปก็เลยถามหาเหตุผล เจ้าหน้าที่ก็รับไม่ยังไม่ได้ทราบเหตุผลนะเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้ว่าเดี๋ยวจะให้หน้าที่แผนกเคลมโทรกลับมาบอกว่าเหตุเพราะอะไรเราถึงไม่ได้รับการเคลมใช่ไหมล่ะครับ ผ่านไปก็ทำงานปกติแล้วคือช่วงเนี้ยช่วงตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 15 วันๆผมก้มเก็บหลักฐานหาข้อมูลจนกวางแฟนผมแล้วเขาบอกว่า ช่างมันเถอะพี่ไม่ได้ช่างมันเถอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็แชทบอกคุณแม่นะผมกำลังทำเรื่องเคลมถ่ายบัตรประชาชนมาให้หน่อยเพราะว่าคนที่จะเคลมอ่ะต้องเป็นต้นทาง แต่ถ้าเป็นปลายทางเคลมต้องมีบัตรประชาชนของต้นทางรวมทั้งใบมอบอำนาจซึ่งเอกสารตรงเนี้ยมันจะมีอยู่ในแบบฟอร์มของเขา ซึ่งสามารถเราทำ ออนไลน์ได้แหละ ไม่ได้มีปัญหาใบมอบอำนาจโอเค ผมจัดการหมดเลย ทุกคนก็บอกช่างมันเถอะลูกแม่แม่ก็เหมือนกันกับแม่ยองเขาก็จะบอกว่าช่างมันเถอะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ส่งให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่กับป้าเขาก็จะประมาณนี้ถามว่าคุณแม่กับป้าเขาซีเรียสเขาไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าเนี่ยเขาตัดแต่ละทีก็กองอย่างเงี้ยเนี่ยรูปนี้เลย ก็ประมาณเนี้ยตัดมาที3-4ตัดแล้วก็จะแบ่งมาให้หลานเขยกับลูกเขย <laughs> ชอบกินทุเรียนก็จะแบ่งมาที2-3ลูกแต่ ซึ่งปกติถ้าส่งมาส่วนมากจะเป็นทุเรียน หนามดำคือทุเรียนลาดำอะไรพวกนี้ที่มันหลุดไซส์ก็ส่งมา แต่รอบนี้มันจะมีทุเรียนลาดำแค่ลูกเดียวอีก2ลูกมันเป็นทุเรียนไซส์ตัดส่งนอกเหมือนกัน ซึ่งมันมีราคาผมมองว่า เกือบ7กิโล ถ้าราคาณตอนนั้นน่ะแล้วราคาส่งมูลค่าของมันก็เกือบพันนะครับ2ลูกเนี้ยถ้าขายราคาเอาง่ายถ้าตีเป็นราคา ปลีกตามท้องตลาดนะตอนเนี้ย2ลูกเนี้ยเกือบ 2,000 ถ้าเป็นราคาส่งก็ได้ตังค์เกือบพันซึ่ง มันไม่แฟร์มันไม่ใช่ความผิดคือเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่เคยเอาเปรียบใครแล้วถ้ารู้สึกโดนเอาเปรียบแล้วแบบมันไม่โอเคอ่ะพอสักพักเอาต่อเจ้าหน้าที่โทรกลับมาแจ้งมาว่าอ๋อของที่ลูกค้าที่ไม่ได้รับการอนุมัติเพราะว่ายังอยู่ในช่วง5วัน ปี๊ดสิครับ5วันถ้าคุณบอกผมตั้งแต่แรกว่า5วันค่อยมาถึง คุณคิดว่าใครจะส่งผลไม้กับคุณไปทางเคอรี่ผมก็บอกไปอย่างนี้ผมก็ไม่ได้วีนมากนะผมก็ คุณคิดว่าจะมีคนส่งไหมถ้า5วันแล้วค่อยมาถึง แล้วพนักงานก็ตอบว่าเอาถ้าลูกค้าไม่ยอมรับคำตัดสินใช่ไหมครับผมใช่ครับไม่ยอมรับคำตัดสินเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นผมจะไปแจ้งต่อสคบณตอนนั้นเลยนะคือตอนนี้ผมคือก่อนหน้านี้ผมก็หาข้อมูลแล้วแหละว่าถ้าเขาไม่โอถ้าเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลยผมจะแจ้งสคบต่อทีนี้โอเคเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวยังไงอนุญาตส่งเรื่องต่อนะคะอะไรเงี้ยก็จบไปเลยผมก็เลยคิดว่าหรือว่าถ้าเขาไม่เคลมสงสัยก็น่างั้นไปต่อสคบ ทีเนี้ยแต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าการที่ผมโทรเข้า call center ทุกๆครั้งน่าจะเกือบ10กว่ารอบ ผมพูดดีๆผมไม่เคยด่าไม่เคยขึ้นเสียงไม่เคยอะไรเลยเพราะว่าผมรู้ดีว่า พนักงานเขาเป็นคนแค่รับเรื่องเขาไม่มีอำนาจอะไรหรอกเขาแค่ส่งเรื่องเราไปต่อแต่ว่าทุกครั้งที่เราโทรไปมันจะมีการบันทึกมันจะมีการ record ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันจะเก็บไว้ใช้ในนี่แหละมันจะเก็บไว้ใช้ในตอนเคลมหรือว่าเก็บไว้ใช้ในตอนจะคุยกับสคบอะไรได้หมดเลย มึงมีหลายๆคนนะครับชอบไปขึ้นเสียงทำไมไม่ส่งคือเจ้าหน้าที่เขาไม่มีอำนาจอะไรครับทุกคนก็มีหน้าที่ตามหมดเราก็แค่โทรไปคุยดีๆแต่เพียงแต่มันเสียเวลาเราที่ต้องแบบถือสายรอนานกว่าจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ ทีเนี้ย ต่ออีกเรื่องพอเขาไม่อนุมัติผมใช่ไหมผมก็โอเคไปต่อที่สคบ สคบนะครับเพื่อนๆให้รู้เลยว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้บริโภคเราโดนเอาเปรียบมันมีสคบออนไลน์ search ใน Google เลยครับสคบออนไลน์มันจะมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือของทาง iPhone ก็คือโหลดมาเลย ใช้งานง่ายมากครับไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าก่อนใช้งานก็คือลงทะเบียนลงทะเบียนพอลงทะเบียนเรียบร้อยทีเนี้ยผมก็พอรูปทุกอย่างผมมีอยู่แล้วใช่ไหมหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไร อะไรบ้างอย่างเงี้ยผมก็ส่งเรื่องเข้าสคบปุ๊บ ได้เลขรับเรื่องมา อันนี้ได้เลขรับเรื่องมาผ่านมาประมาณ1วันเจ้าหน้าที่ มันเป็นข้อความมาบอกว่าขอเอกสารเพิ่มเติมหน่อยโอเคมันเป็นในส่วนเขาอยากได้เอกสารในส่วนที่เราติดตามทวงติดตามว่าเรามีการติดตามทุกๆวันใช่ไหมอันนี้ผมก็แคปเอาในเขาเรียกว่ารายการโทรผมว่าวันนี้มันจะขึ้นเลยนะในโทรศัพท์นะว่าวันนี้เบอร์นี้เราโทรกี่โมงบ้างนะว่าผมตามจริงๆนะที่ผมบรรยายไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไร ก็ตามเรื่องไป แล้วสักพักวันเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ วันนี้วัน12เอ้ยไม่ใช่วันนี้วันที่19เมื่อวานวันที่18มีเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ ที่โทรกลับมาทีนี้ไม่ใช่เบอร์ call center ของ Kerry และเป็นเบอร์มือถือปกติเลยผมก็รับก็บอกว่าอ๋อเจ้าหน้าที่ชื่อนี้นะคะคือได้รับเรื่องมาดูแลในกรณีพิเศษ คือเจ้าหน้าที่ที่โทรมานะครับเขาใช้เบอร์ส่วนตัวตอนแรกนึกว่า call center ด้วยซ้ำ <laughs> มิจฉาชีพที่แล้วมิจฉาชีพแต่อ๋อไม่ใช่คือเจ้าหน้าที่ก็แนะนำตัวว่าเขา ดูแลเคสเนี้ยเป็นเคสพิเศษเพราะว่าอ๋อผมไม่ได้ยอมรับคำตัดสิน อันแรกไปใช่ไหมครับแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งเขาคงเห็นไทม์ไลน์ในการติดตามของก็เลยได้พูดคุยกันเจ้าหน้าที่ก็บอกนะว่าการเคลม การเอาให้ทุกคนเข้าใจเลยนะครับว่าก็คือเวลาเราไปส่งมันจะมีป้ายอยู่แล้วนะว่าข้อกฎข้อระเบียบเราก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกแต่ว่าด้วยความที่หนึ่งอ่ะผลไม้ถ้าจะได้การดูแลต้องใส่กล่องของเคอรี่แล้วก็ซื้อกล่องของเคอรี่ใส่แต่ว่าข้อกำหนดของเขาก็คือเรื่องจริงเลยนะครับมันจะมีข้อกำหนดว่าถ้าภายใน5วัน เขาส่งของเกิดของเสียหายอันนี้เขาไม่รับผิดชอบเขาก็บอกผมก็บอกว่าอันนี้ผมเข้าใจ5วันแต่วันที่1ของอยู่นู่นวันที่2ของอยู่ใกล้ๆผมอยู่แค่นี้ แล้วเขาไม่มานำส่งมันแล้วมันเกิดอย่างเงี้ยความผิดของใครผมก็โทรตามทุกวันทุกวันทุกวันอันนี้ผมไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมเพราะว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเห็นหลังบ้านอยู่แล้วเขาก็จะมีข้อมูลที่เราโทรกันไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการ record ไหนจะทางโทรศัพท์ไหนจะทางแอปพลิเคชันก็จะถามเจ้าหน้าที่กลับว่าเจ้าหน้าที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับว่าผมตามของมากี่วันแล้วอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็จะเล่าเห็นครับเพราะว่าในส่วนเนี้ยเคอรี่ยอมรับผิดเพราะว่า หนึ่งมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งมันไม่มีผู้นำจ่ายแล้วอย่างหนึ่งผมรู้มาว่าจากเจ้าหน้าที่ที่มาส่งว่าโซนที่ผมอยู่คือโซนจตุจักรณตอนเนี้ยคือวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่19เนาะณช่วงเนี้ยโซนเนี้ย คนนำจ่ายมีปัญหาเขาก็เลยต้องดึงคนฝั่งอื่นมาช่วยมันก็เลยทำให้เกาะค้างคานี่ก็ไม่ใช่ความผิดของเราอยู่ดี เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าก็เห็นทำเรื่องเคลมเข้าไป ผมเคลมเข้าไปเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆถามว่า 2,000 นิดๆเกิดมาจากอะไรก็คือน้ำหนักทุเรียนคูณราคาขายทั่วไปในเกรด ปกตินะครับในเกรดที่ขายออนไลน์ตามปกติเลยแล้วก็มีค่าส่งนู่นนี่นั่นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อก็ถามผมว่ามันอาจจะไม่ได้ 100% นะผมก็บอกเลยกลับไปเลยว่าผมไม่ได้ต้องการคิดว่าจะได้ 100% อยู่แล้วแต่ผมต้องการว่าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเคอรี่รับผิดชอบให้ผมยังไงไม่ใช่มาปฏิเสธผมว่ายิ่งในช่วง5วันนะผมไม่โอเคนะตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้เรื่อง ผมไปส่งไปที่สคบแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยโอเคงั้นตกลงยอดนี้ได้ไหมเขาก็เสนอมาที่ 50% ก็ประมาณ 1,050 บาทจากยอดที่ผมไป ก็โอเคผมไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วครับผมขอแค่ความรับผิดชอบว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้รับผิดชอบยังไงเจ้าหน้าที่ก็เสนอมาว่าที่ 50% แล้วผมก็โอเคขอเลขสคบเลขรับเรื่องคือผมแจ้งเรื่องเรียบร้อยนะเลขรับเรื่องทางสคบแล้วก็ เจ้าหน้าที่บอกโอเคเดี๋ยวจะได้เอาเลขรับเรื่องไปแจ้งผู้บริหารแล้วก็แจ้งยอดตึ๊ดๆไปก็จบไป แล้วก็มาวันนี้วันที่19เจ้าหน้าที่ก็โทรกลับมาว่าโอเคก็ ผู้บริหารอนุมัติตามยอดแล้วนะครับแล้วก็ทวนเรื่องของเลขที่บัญชีกันก็จะประมาณ17วันยอดเงินก็จะเข้าตามที่ตกลงกัน แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเดี๋ยวยอดเข้าเมื่อไหร่ผมจะไปกดยกเลิกเรื่องที่สคบให้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวถ้ายอดเข้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะโทรกลับมา confirm อีกทีนึงว่าวันนี้เงินเข้าแล้วนะก็โอเคก็ตกลงก็จบ <laughs> ก็จบ ที่มันตลกตรงคือตลกตรงที่ไม่ใช่ตลกอะไรนะตลกตรงที่ทั้งแฟนทั้งแม่ทั้งป้าทุกคนรู้เรื่องนี้เพราะว่าผมต้องขอเอกสารจากป้าใช่ปะขอเรา <laughs> คุณแม่ก็จะบอกว่าช่างมันเถอะลูกอย่าไปอะไรเขาเลยอย่าไปอะไรเขาเลยนู่นนี่นั่นคือตามภาษาผู้ใหญ่ที่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าก็ดูดิทุเรียนเขาตัดมา ทีมัน 3-4 ตันมันหยิบมาให้ผมสัก 2-3 ลูกมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าทุเรียนที่เขาหยิบมาให้ผมล็อตเนี้ยมันไม่ใช่ทุเรียนลาดำมันไม่ใช่ทุเรียนตกไซส์หรือวิตามินที่เมื่อก่อนผมก็บอกว่าเอาพวกนั้นมาก็ได้แต่ว่า2ลูกที่เขาหยิบมามันเป็นทุเรียนที่เขาตัดเพื่อที่จะเอาขึ้นคอนเทนเนอร์ส่งนอกเพราะว่าสวนป้าเนี่ยเป็นสวนที่เซ็นสัญญาเหมาส่งจีนอยู่แล้วซึ่งมีอันนึงเจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่เขาถามผมกลับนะว่าก่อนที่ทางนู้นเขาจะส่งมาน่ะ เขากรีดมาใช่ไหมคะเขากรีดให้ดูเนื้อใช่ไหมคะทำไมพอมาถึงนี่มีรอยกรีด <laughs> ผมก็เลยโอเคเจ้าหน้าที่ครับผมมาเป็นพ่อค้าทุเรียนเก่า อยู่กับทุเรียนมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ ประถมมัธยมแล้วพ่อพาขายทุเรียนผมจะเล่าให้ฟังทุเรียนที่เห็นรอยแตกมันคือทุเรียนแก่จัดถ้าคุณเจ้าหน้าที่ซื้อมาวางไว้ประมาณสัก 5-6 วัน มันจะยังไม่เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่วางไว้ในกล่องสุมผ้าให้มันร้อนๆน่ะไม่มันจะอับชื้นมันขึ้นราแล้วรอยแตกมันจะแตกตามลายงาของทุเรียนแก่อันนี้คือทุเรียนแก่จัดมันจะแตกตามลายงาก่อนอยู่แล้วแล้วพอมันชื้นมันคือเกิดลายเห็นดำๆอะไรผมก็ สอนเจ้าหน้าที่ไปแล้วที่สำคัญทุเรียนสวนป้าผมที่ผมส่งมาเขาตัดส่งเมืองจีนด้วยซึ่งเปอร์เซ็นต์แป้งเขาจะตัดไม่ได้สูงเท่าขายไทยซึ่งปกติ มาถึงผมมาวางไว้มันอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์ถ้านับจากวันที่ตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งอะถึงศุกร์ด้วยซ้ำบางทีเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้สูงเหมือนที่เขาตัดส่งไทยเพราะมันต้องขนส่งใช่ไหม ก็คุยให้เจ้าหน้าที่ฟังก็อ๋อโอเคได้ครับนึกว่าคือเขาพยายามจะหาช่องโยนความผิดให้เราว่าที่มันเสียเพราะว่าฝั่งโน้นแกะมาก่อนไหมที่มันเสียเพราะว่านู่นนี่นั่นก็แต่ว่าที่ครั้งเนี้ยที่ผมได้รับการ อนุมัติเคลมมาหนึ่งอ่ะผมมีหลักฐานครบทุกอย่างตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ไทม์ไลน์ตั้งแต่ผมโทรเข้าไป ตั้งแต่ผมแชทเข้าไปทุกอย่างผมมีหลักฐานครบหมดเลยซึ่ง ผมบอกเจ้าหน้าที่นะว่า5วันผมจะไม่เคลมเลยถ้าวันที่1มันอยู่ตรงนี้วันที่2มันไปอยู่ตรงนั้นวันที่3มันย้ายมันเพิ่งมาถึงชุมพรมันเพิ่งมาถึง เพชรบุรีมันเพิ่งมาถึงจตุจักรแล้วมันเพิ่งมาถึงผมภายใน5วันอันนี้ผมรู้ว่ามันเคลื่อนมันก็อาจจะแบบยอมรับได้มันอาจจะตรงนั้นแต่วันเนี้ยวันที่10มาจากนครวันที่11น่ะมาถึงจตุจักร ช่วงบ่าย คือ11ช่วงบ่ายผมก็ โอเคเจ้าหน้าที่คงถ้าทันรอบคงได้วันนี้แต่ถ้าไม่ทัน12ยังไงก็ได้แน่นอนมันเป็นอย่างนี้ไงแต่เนี่ยมัน1 10 10 11 12 13 14แต่ทุกอย่างมีไทม์ไลน์ก็สนุกดีครับก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามันไม่ได้ยากแต่ถ้าเราเก็บหลักฐานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอาไปสู้กับ สิ่งพ่อค้าหรือว่าสู้กับสิ่งต่างๆนั่นคือสคบออนไลน์นะครับอยากให้ทุกคน ที่รู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบนอกจากเราจะแจ้งเคลมปกติตามระบบขนส่งต่างๆที่เรา ที่เราใช้บริการเขาอยู่แล้ว ก็คือมันจะมีสคบออนไลน์ ก็โหลดแอปพลิเคชันมาครับ มันไทม์ไลน์มันจะมีขึ้นบอกหมดเลยพอเรา ส่งเรื่องถึงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราได้รับการชดเชยรับการดูแลแล้วมันก็จะมีปุ่มให้กด โอเคยกเลิกเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราได้รับการรับรองแต่ถ้าเราไม่ได้รับการเยียวยามันก็จะไปส่งเรื่องแล้วรู้สึกว่าคือที่ผมเลือกไปก็คือมันจะมีการไกล่เกลี่ยออนไลน์เขาก็คงให้เจ้าหน้าที่ส่งเรื่องไปที่ดึงเจ้าหน้าที่มาคุยกับผมโดยที่ทางสคบเป็นคนกลางแต่ว่าในเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่ความผิดมันเป็นความผิดมันชัดเจนอยู่แล้วที่ทางขนส่งเขาคลังเขามีปัญหาเองเขาก็ยอมรับว่ามันไม่มีคนออกมานำจ่ายเพราะว่าหลังบ้านมันจะเห็นชัดเจนกว่าเราอยู่แล้วเวลาเราโทรเข้า call center คือเวลาเราเช็คเลขพัสดุนะครับในระบบมันจะเห็นไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ละเอียดเราต้องโทรเข้า call center เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะสามารถเห็นละเอียดอยู่ว่ามันเกิดปัญหาอะไรตอนนี้มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าการโทรเข้าไปทุกครั้งที่เขาถามเราว่าจะมีการบันทึกนะไม่ต้องไปใส่อารมณ์ให้อะไรให้กับเจ้าหน้าที่แล้วครับไม่มีประโยชน์เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นคนรับเรื่องส่งต่อแต่ว่ามันจะมีประโยชน์สำหรับเราไว้เป็นหลักฐานว่าไทม์ไลน์เราก็ตามนะเราก็ตามนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สนุกดี <laughs> ก็คือเล่าให้คุณแม่ฟังกับแฟนฟังว่าได้รับอนุมัติแล้วทุกคนก็หัวแล้วเอามันจนได้นะคือเป็นคนไม่ชอบโดนให้ใครเราไม่เคยเราเป็นคนค้าขายอะไรหลายๆอย่างเราไม่เคยเอาเปรียบใครอยู่แล้วแต่พอเรารู้สึก โดนเอาเปรียบอะบาทเดียวผมก็ไม่ยอม <laughs>